สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ ที่รักในการสะสมพระเครื่องและวัตถุมงคล ผมจะพาทุกๆคนไปรู้จักราคาซื้อขายพระเครื่องแต่ละรุ่นที่ผมได้ทำการซื้อขายว่าณปัจจุบันมีราคาซื้อขายกันอย่างไรบ้าง หรืออาจจะยังไม่เป็นที่นิยมและยังไม่มีราคาในตอนนี้ โดยคอนเทนต์นี้ผมได้นำมาจากประสบการณ์ตรงของผมเอง โดยจะเน้นการขายในเว็บการันตีพระ ดอท คอม เท่านั้น เพราะเป็นราคาที่เชื่อถือได้ โดยส่วนตัวของผมมีหลักฐานการรับและจ่ายเงินจริงๆ ไม่ได้มีการปั่นราคาแต่อย่างใดทั้งสิ้น และผมมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ อยากจะให้เป็นแนวทางกับนักสะสมที่ต้องการหารายได้เสริมหรือเป็นความรู้ให้กับผู้ที่มีพระเครื่ององค์นั้นๆอยู่ที่บ้าน ให้ได้รู้จักราคากัน เพื่อที่จะได้ไม่โดนเอาเปรียบกันอีกด้วยครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบอกไว้ก่อนว่าการซื้อขายพระเครื่องนั้นเป็นอาชีพที่จะต้องมีความศรัทธา เพราะพระเครื่องเป็นเรื่องราวของประสบการณ์บวกกับปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเฉพาะบุคคลเท่านั้น และพระเครื่องไม่ได้มีราคาแพงทุกองค์ หรือบางองค์ก็ไม่มีราคาเลยณขณะนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัย ค่านิยม ความต้องการ และอื่นๆอีกมากมายมาประกอบกัน ดังนั้นขอให้ทุกๆคนมีความสุขในการรับชมนะครับ และพระเครื่องที่ผมจะนำเสนอใน อี พี นี้คือ พระสมเด็จจิรดา พระกำลังแผ่นดิน รุ่นสอง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระสมเด็จจิรดาเนื้อผงโครงการหลวงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ด้านหลังมีตรา กาญจนาภิเษก บริษัท ซี พี สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในวโรกาสที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ครองราชย์ครบ ห้าสิบ พรรษา สืบเนื่องในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งเป็นปีมหามงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี คณะกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง มีความเห็นที่จะจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้น เพื่อเป็นที่ระลึกให้กับพสกนิกรได้สักการะบูชา แสดงความจงรักภักดี น้อมเกล้าในวโรกาสมหามงคลดังกล่าว ซึ่งผมได้ตั้งประมูลไว้ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และมีผู้ปิดประมูลไปในราคา สองร้อยสิบ บาท ซึ่งสรุปได้ว่าเป็นพระที่มีความนิยมในระดับหนึ่ง และมีราคาที่ไม่แพงจนเกินไป หากใครที่มีพระผงสมเด็จจิตรลดารุ่นสองนี้ ก็ขอให้ทราบไว้ว่าเป็นพระที่มีการเล่นหาอยู่ในราคาหลักร้อย และในอนาคตก็อาจจะมีมูลค่าสูงขึ้น สุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกคนมีความสุข และได้รับความรู้จากการรับชมนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ